ฟังเสียงนกยามเช้าครับพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องยามมื้อเช้า ช่วงสายๆจักหน่อยครับ แดดมาแล้วล่ะครับ พ้อกันอยู่นาครับมื้อนี้ เมื่อคืนพ่อได้เห็ดไปหว่างวานยามแลงครับ ก็เลยมาส่องเบิ่งเห็ดครับมื้อนี้ ส่องเบิ่งเห็ดอยู่นา ได้เห็ดตะไคร้ไปจี่แจ่วครับมื้อวานพ่อ ก็เลยบ่าวหนองบัวเลยออกมาส่องเบิ่ง ช่วงหน้าแล้งบ่าวหนองบัวว่าสิเอาป่าออก ป่าก็ยังอยู่ครับ บ่มีรถมาเฮ็ด หารถมาเฮ็ดบ่ได้ก็เลยยังอยู่ครับปีนี้ ปีนี้บ่ได้มาเก็บว่านตูบหมูไปกินเลย จนมันแก่แล้วครับ ว่านตูบหมู ว่านตูบหมู หาเลาะเบิ่งเห็ดตะไคร้ครับ ทางอื่นเพิ่นได้กินเห็ดเบิดแล้ว อยู่บ้านฝนมันบ่แฮงก็เลยบ่ทันได้กินเห็ดอยู่ครับ เห็นมื้อวานนี่แหละมีพ่อได้เห็ดตะไคร้ ป่าปีนี้มันไฟไหม้ มันสิออกดีคือปีกายบ่ครับ ปีกายอยู่นาก็พอได้กินครับ เห็ดตะไคร้ได้เก็บกินเรื่อยๆ โอ้ เสียงนกยามเช้าคือม่วน เสียงนกเขาครับ ไปครับ คันบ่ได้เห็ดก็สิลงไปข้างล่าง หาเบิ่งหน่อไม้ครับ พอดีสิเอาหน่อไม้ไปฝากหมู่นำ ก็เลยพาพี่น้องออกมาครับ พ่อเอาอยู่โซนนี้แหละครับ มื้อวานนี่ เห็นบ่ครับ ฮอยคนเอาไปแล้วตัวนี้ ดอกใหญ่ นี่ดอกน้อยครับ เห็ดตะไคร้ครับ ดอกน้อยพี่น้อง มีคนมาแล้วครับ มีคนมาแล้ว จักแม่นพ่อหรือแม่นแม่ป้าครับ เพราะว่ามีฮอยตีนหมาก็มี มันออกอยู่เป็นหม่องครับ เพิ่นผู้ใดมาก่อนเพิ่นก็สิเล็งมาหม่องที่มันเคยออกอะครับ ถ้าแดดมา เอาๆมานี่แม่นแล้วครับ ออกเลยเห็ดตะไคร้ ฝนตกแล้วก็แดดออกมา คือสิบ่เห็นดอกครับ จักดอกเลย <laughs> เห็นแต่ดอกน้อย ครับ หาเห็ดบ่ได้ก็สิลงมาเบิ่งหน่อไม้นี่ครับพี่น้อง กำลังขึ้นหลาย หน่อบงครับ กำลังขึ้นครับ หน่อบงพุ้น แม่นครับ หาหน่อบงไปฝากหมู่ครับ หน่อบงก็แกงแซ่บอยู่ครับ สำหรับแกงครับเนี่ย สำหรับแกง แกงแซ่บคือกันนะครับ หน่อบงค่อยสิไปเอาหน่อฮวกครับ อีกหน่อยอยู่ บัดยามหน่อไม้อื่นขึ้นหลายๆก็บ่กินเด้อครับหน่อบง พุ้นน่ะ โอ้ หน่อบง ยามหน่อฮวกออกหลายๆก็ โอ้ แม่นเบิดแล้ว พุ้นน่ะ อยู่ข้างน้ำ อันนี้มันจั่นพ่อครับ ใส่ไว้ ได้กินปลาเรื่อยอยู่ครับ เทื่อก็สองสามมื้อได้ตัวหนึ่งครับ ช่วงนี้ ช่วงแรกๆก็ใส่ไว้เข้าหลายหลาย ปลาเข้าดูครับ อย่างงามเลย ครับ โอ้ นอนครับ นอน นี่หน่อไผ่เลี้ยงครับ ไผ่เลี้ยงกัน มีสองสามกอกัน ขึ้นดีอยู่เด้อครับ ได้กินดีอยู่เด้อครับ เกือบสิยาวแล้วครับ ไผ่เลี้ยง นะครับ กำลังขึ้น ไผ่เลี้ยงครับ ได้สองหน่อ ซุมหนึ่งบ่ทันยาวอยู่ เต็มหน้าตะแกรงแล้วครับ <laughs> หน่อบง อันนี้หน่อไผ่เลี้ยงครับ เราจะขึ้นไปเอาหน่อฮวกอยู่ สา กอไผ่หยัง
ไผ่
ไผ่กิมซุง เดี๋ยวผมตอนไว้แล้ว
อยู่ไส
ตอนไว้แต่ว่าเอามาลงถุงอยู่ ตอนนี้เฮียนไปอมเด้ มีสองต้น
แล้วปลูกลอกคลองปากเตาถ่านไปหั่น ของก็ซั่น
หม่องป่าบืนนะ
ปากป่าบืนนะฮะเนี่ยมอง หัวอ่อนกอนั่นไปปลูกมันว่าติดไปแก่กอที่นี่ละ
กิมซุ่งเสียมาปลูกอยู่ หากมันออกหลายแล้วของบ้านเอาลงถุง แล้วขึ้นไปเบิ่ง หนอฮวกครับอยู่สาครับ ข้างน้ำอยู่คลองก็ยังบ่ทันมีอยู่ครับพี่น้องฝนบ่แห้งหลายปีนี้ แล้งโพดแล้งโพ ฝนบ่ทันแห้งเทื่ออยู่ครับ เอาฮวกครับบัดนี้ บางคนก็บอกว่า <laughs> ผมเอามีดเวลามาเอาหน่อไม้เป็นหยังคือบ่เอามีดเอาเสียมมาซั่นว่า มันบ่ถนัดนะครับ มีดบ่ถนัดอันน้อยจังซี่ก็หักมันถนัดหักครับ ใช้มีดก็ได้อยู่ครับ แต่บางเทื่อก็มักง่าย ยาวแล้วหน่อฮวก มดแดงก็หายหายเลยครับคือจังเขา หวง หน่อไม้เขาไว้นะครับ มดแดงนี่ ว่าแต่มาหาหน่อไม้ยามใดละเอาละกัดโลด มดแดงก็ได้ หลายหน่ออยู่ครับหน่อฮวก ซ่อมเบิ่ง กำลังขึ้นครับ หน่อนึง หลายหน่ออยู่ครับ เฮ้ยหน่อนึงพอดีเลยครับเนี่ย ดีเลยโอ้ทางในก็มีอีกโอ้ได้หลายอยู่ตัวนี้ ครับ ส่วนหลายก็มีจังสีครับ หักเอาก็ได้ซ้ำกันแล้วครับ เอามานี่มาเอาแล้วครับ หักเอาก็ได้คือกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมองนี่ออกสามเลยครับ มาหน่อย หนึ่งสองสามพี่น้อยๆก็มีครับ กำลังออก สามเลย สามเลยครับสามเลย นี่เฉพาะนอฮวกครับ แปดนอเทั้งนอบงนอไฟเลี้ยงกันได้หลายแล้วครับ อันนี้จะไปส่งให้หมู่ครับหมู่อยู่ขอนแก่น ไปเล่นน้ำเพิ่นมาบาง สองสามมื้อมาเนี่ยครับ ส่งไปเพิ่นกินเพิ่นเอาปลาสวายฝากมาให้แม่อยู่ ก็เลยว่าสิส่งหน่อไม้ไปให้เพิ่นกินนำครับ แต่ของกระเทียมมาเอาเรื่อยครับพี่น้อง3-4 มื้อ3-4 มื้อ มาหักเท่านึงครับ ก็ได้เป็นมกไปซุป ปีนี้พรานเจบ่อยู่จักสิได้ขึ้นภูหาหน่อไม้บ่บุครับพรานเจไปไต้หวันแล้วพี่น้องอ้ายข้างบ้าน เคยหากินนำกันหาเก็บเห็ดหาหน่อไม้นำกันไปแล้วพี่น้อง เปิดอาดลาดไปแล้ว ไต้หวันครับ อันนั้นก็กลับมาจากอิสราเอลได้2 ปีกว่าๆตอนนี้ก็ไปไต้หวันแล้ว2 ปี3 ปีเพิ่นกลับมาอยู่บ้าน มีหมู่พาไปเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้บ่บุครับปีนี้สิได้ขึ้นภูบ่บุครับ ปีนี้ย้านได้กินแต่อยู่นาอยู่ครับหน่อไม้ มื้อนี้ก็ เอาหน่อไม้ไปส่งหมู่ครับ ไปส่งไปให้หมู่อยู่ขอนแก่นแล้วก็สิเลยไปวังสะพุงนำครับไปเอาลอตเตอรี่นะครับเนาะ ไปรับลอตเตอรี่มาขายอีกก็ติดตามชีวิตบ่าวหนองบัวมื้อหนึ่งครับมื้อนี้ รับชมไปนำกันครับเดี๋ยวสิไปเว้าเรื่องลอตเตอรี่อีกอยู่อันนี้สิเผา ก่อนครับเผาแล้วค่อยสิส่งไปให้เพื่อมัน ถ้ามันค้างคืนมันสิบ่แซ่บแต่ถ้าเราเผาไว้มันก็สิ ดีกว่าบ่เผาครับหน่อไม้ เผาไว้แล้วก็เฮ็ดกินได้อยู่ ค้างคืนได้อยู่ 2-3 คืนอยู่ครับ2 คืนพอดี ไปซุปไปหมกจั่งง่าย นะครับอันนี้เป็นหน่อบง หน่อบงก็มีแต่หน่องามครับ เพื่อเพิ่นเอาไปต้มกินกับตำบักหุ่งเอาไปแกงก็ได้ครับ หน่อบงหน่อบงครับหน่อบง หลายอยู่ครับแต่ว่าผมบ่ได้เอาหลายปานใด เพิ่นอยู่สองคนกับลูกผัวเมียกับลูก ย้านเพิ่นกินบ่ทัน ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้ครับหน่อบง ต้มจืดกระดูกหมูก็แซ่บ แกงก็ได้เผาไฟหมกซุปก็ได้คือกันครับ อ่อนดีคือกันครับอ่อนหวานดี ครับหน่อไม้ได้มาส่งให้หมู่ครับนี่เผาให้พร้อมครับ แล้วก็หน่อบง สองถุง ส่ง หน่อฮวกกับหน่อบง นะครับข้างในก็เป็นตลาดลอตเตอรี่ครับเชียงเรืองนะครับโดมเชียงเรืองครับ รถจนบ่มีหม้องสิจอดพี่น้อง จนบ่มีหม้องสิจอดคนหลายปานมาเอาของแจกมาเอาของฟรี บางบัวก็เป็นหนึ่งในนั้นครับมาเอาลอตเตอรี่คือกันครับ รับลอตเตอรี่ไปขายต่อครับ ตลาดคล้ายๆตลาดขายผักแหละครับแต่ว่าข้างล่างลอตเตอรี่ขายนะครับเนาะ ได้มาซื้อเอาอยู่นี่ประจำแล้วครับ ทุกงวดครับก็มารับเอาอยู่นี่ ก็ข้างในเพิ่นบ่ให้ถ่ายครับพี่น้องเพิ่นห้ามถ่ายรูปถ่าย วิดีโอข้างใน ก็คอยรอเบิ่งครับว่าบ่าวหนองบัวสิได้ราคาเท่าใดครับ แต่ว่าเบิ่งในเช็คในเฟซก็รู้สึกว่าจะแรงครับ งวดนี้ 90 กว่าพุ้นล่ะครับ ต่อใบครับ เกินราคาตั้งแต่ด่านแรกเลย บ่าวหนองบัวมาเอาไปขายให้พี่น้อง ขายให้เอฟซี ขายให้ผู้ที่อยากซื้อหวยก็ได้แพง ก็ได้ขายแพงครับ วันนี้ก็สิ 90 กว่าพี่น้อง 90 กว่าพุ้นละ จั่งรอฟังครับอีกเทื่อหนึ่งครับ ลอตเตอรี่ก็ได้ทั้งเลขกล่อง เลขชุด แล้วก็มีได้ของญาติอยู่บ้านอีกกล่องหนึ่งแบบนี้ครับ สามเล่ม เล่มละ 100 นะครับ ก็เว้าเรื่องลอตเตอรี่ก็มีแต่แพงๆ ครับพี่น้อง มางวดใดก็แพงตลอดเลยครับ แพงทุกงวด บ่มีงวดถูกจักงวดพี่น้อง คนขายแบบคนที่ขายจริงๆ อะ แต่ว่าบ่มีโควตาน่ะ คืออย่างผมนี่ครับ ก็สิได้ราคาแพงครับ ผู้ที่เพิ่นมีโควตาเพิ่นก็สิได้จากกองสลาก อยู่ที่ราคา 70 บาท 40 สตางค์ครับ ต่อใบหนึ่งเนาะครับเนาะ ต่อใบหนึ่ง ต่อลอตเตอรี่ใบหนึ่ง ก็สิได้อยู่ราคา 70 บาท 40 สตางค์ครับ อันนี้บ่าวหนองบัวมาเอาเล่มแบบนี้ เพิ่นขายแบบ มันจะมีเลขชุดสองใบอยู่อันหนึ่งครับ เป็นคู่กัน เลขตัวเดียวกัน เลขตัวเดียวกันทั้งหมดครับ เป็นสองใบ แล้วก็เลขเดียว อันนี้คือเลขใบ เพิ่นจับมาขายรวมกันแบบนี้ ผมได้อยู่ราคา 91 บาทครับ เฉลี่ยแล้วตกใบละ 91 บาท เฉลี่ยแล้วใบหนึ่ง 91 บาท ราคามาจากกองสลาก 70 บาท 40 สตางค์ นี่แหละครับ พอมันเฮ็ดให้ลอตเตอรี่มันแพงก็ย้อนแบบ สมมุติได้โควตามา เพิ่นบ่ขาย เพิ่นบ่ได้ขายเอง เพิ่นอาจสิมีงานอื่นเฮ็ด งานประจำเฮ็ด แต่ว่าแฮ่งได้โควตาจากกองสลาก เพิ่นกะขายต่อให้ยี่ปั๊ว ซาปั๊วที่เพิ่นว่าล่ะครับ ยี่ปั๊ว ยี่ปั๊วนั่นแหละครับ ขายให้ยี่ปั๊ว ยี่ปั๊วก็เอามารวบรวมมาขาย กินกำไรเพิ่มกันไปทอดๆ ครับ ส่วนตกมาฮอดคนขายจริงๆ นี่ 91 บาทแล้วครับ ราคาลอตเตอรี่ แต่ว่าปกสลากบอกว่าขายแค่ <laughs> 80 บาทครับ 80 บาท ส่วนต่างมัน คิดว่าไงครับ ส่วนต่างมันหลาย หลายอยู่เด้อครับพี่น้อง พิมพ์ออกมางวดละ 100 ล้านฉบับครับ ลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ 100 ล้านฉบับ แต่ว่าแพงคนก็ซื้อคือเก่าครับ เพราะว่ามัน มันก็ได้ลุ้นเนาะครับเนาะได้ลุ้นรางวัลใหญ่ก็อยากผู้ใดก็อยากรวย อยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคือว่าล่ะครับ งวดเมื่อกี้ก็รางวัลที่สี่เข้าแผงก็ดีใจนำผู้ถูกอยู่ แต่ว่ารางวัลที่หนึ่งยังบ่เข้าจักเทื่ออยู่พี่น้องขายมา2 ปีแล้ว อยากให้เข้าอยู่ครับมาเอายามใดก็ภาวนาว่าให้มีรางวัลติดกลับไปหลายๆเนาะครับเนาะ เราก็บ่รู้ว่า ใบใดมันถูกเนาะ มื้อนี้ก็เนี่ยครับ ตลาดลอตเตอรี่ก็อยู่ทางหลังผมก็เป็นโดมใหญ่ๆก็ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ ตลาดลอตเตอรี่ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยัง เพิ่นคือมาตั้งอยู่นี่ครับ ตลาดลอตเตอรี่เป็นหยังคือมาต้องมาอยู่วังสะพุง คนว่าสมัยก่อนคนวังสะพุงขายลอตเตอรี่หลายบ่หรือจั่งใดครับบ่แน่ใจ แต่ว่าตลาดลอตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดอยู่ ที่วังสะพุงเนาะครับเนาะ ก็คล้ายๆกับตลาดผักแหละครับพี่น้องเข้าไปก็มีแต่แผง แผงแต่ว่าบ่ได้วางผักขายเป็นแผงขายลอตเตอรี่ มีลอตเตอรี่มีทั้งแบบชุดแบบ เลขเป็นตึบแบบนี้กับแบบเป็นเพิ่นติดเป็นแผงเป็นชุด5ใบ10ใบก็มีให้เลือกสรรครับย่างจนวินครับตลาดบักใหญ่ เนาะครับเนาะ ก็สำหรับลอตเตอรี่ครับ ก็ บ่รู้เพิ่นจัดการจั่งใดครับแฮ่งแก้ปัญหาแฮ่งแพงขึ้นเรื่อยๆครับ บ่มีราคาหลายงวดแล้วครับบ่ต่ำกว่า90มาตลอดเลยครับ เลขมาได้ คนขายรายย่อยก็ได้ขายราคาแพงเนาะครับเนาะส่วนถึงมือลูกค้าอีหลีก็ นะครับ100กว่าตกต่อใบเนาะครับเนาะแฮ่งชุดใหญ่แฮ่งแพงครับที่เพิ่นจับมาเฮ็ดชุด ชุด5ใบชุด10ใบแฮ่งอัปราคาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ สำหรับลอตเตอรี่ครับก็ผู้ใดมักเล่นหวย อยาก ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้มันมานะครับงวด1กรกฎาคม ผู้ใดมักเล่นเป็นคอหวยก็ให้มันมานครับทางหนองบัวก็ รับมาขายพอได้ ให้เด็กน้อยพอได้ เหลือกำไรนิดหน่อยพอได้ให้เด็กน้อยไปโรงเรียนครับงวดละ500 600ใบ บางงวดก็600-700ใบครับพี่น้องพอเหลือกำไรแน่ เลขแพงก็ได้กำไรหน่อย เลขถูกก็สิได้กำไรแน่ครับ ก็สิได้แวะซื้อ น่าว่าซื้อแพมเพิร์สมาให้แม่ใหญ่แน่ว่าซั่น ยายเฒ่าก็เฒ่าหลายแล้วครับจ่อยลงเหลือแต่กระดูกแล้ว ติดเตียงแล้ว คลานเอาแล้วย่างบ่ได้แล้วครับ ตาก็แทบสิบ่เห็นหุ่งแล้วยายเฒ่าจ่อยลงผมไปจับเบิ่ง เนื้อก็ใกล้สิบ่มีแล้ว จ่อย ได้ใส่แพมเพิร์สแล้วครับซุมื้อนี้ยายเฒ่าเนาะครับเนาะ เทิงสิแวะซื้อน้ำมันมื้อนะครับ เตรียมลงไร่ลงนา เพิ่นเอาถังน้ำมันมาให้อยู่พี่น้อง กะมื้อนี้คือสิประมาณนี้ครับชีวิตบ่าวหนองบัวมื้อหนึ่งครับมื้อนี้มาเอาลอตเตอรี่ครับ พาพี่น้องออกไปนาช่วงเช้า ได้หน่อไม้ฝากหมู่ หน่อไม้หน่อฮวกงามๆ ส่งไปให้หมู่กินครับ ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันสู่ผู้สู่คนครับ คลิปนี้บ่าวหนองบัวกะสิลาไปส่ำนี้แหละครับ พามาเอาลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดี สวัสดีครับ